ครับสวัสดีครับ ผมนายวิจิตรโสภานะครับตัวแทนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสกลนครวันนี้ก็จะมาบรรยายในหัวข้อการปลูกฟ้าทะลายโจรนะครับ ครับการปลูกฟ้าทะลายโจรนะครับ ก็ เป็นพืชใหม่นะครับ ไม่ใช่พืชใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นพืชที่ มีความต้องการใช้ในปัจจุบันนะครับ ก็ เรามาดูกันว่า ฟ้าทะลายโจร ในประเทศไทยที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปแต่ละภาคนะครับ ก็อย่างเช่น หญ้ากันงูของสงขลาฟ้าสถานของพัทลุงนะครับ30 ดีของร้อยเอ็ดนะครับ หรือฟ้าสามของพนัสนิคม หรือน้ำลายพังพรก็ กรุงเทพนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ชื่อวงชื่อสามัญนะครับ ลักษณะของฟ้าทะลายโจรนะครับ ก็ เป็นพืชล้มลุกนะครับ สูงประมาณ 30-100 เซนติเมตรนะครับลำต้นเป็นสี่เหลี่ยม แผ่นใบรูปไข่หรือรูป วีนะครับ กว้างประมาณ 2-4 เซนติเมตร ยาวประมาณ 5-12 เซนติเมตร ช่อดอกออกที่ยอดหรือง่ามใบใกล้ยอดนะครับ เป็นช่อแยกแขนงนะครับ ดอกสีขาวแกมม่วง มีผลเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะครับ สมบูรณ์เพศก็คือเป็นดอกที่มีทั้งเกสรตัวผู้และตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะครับ ผลหรือฝัก รูปขอบ ขนานกว้างยาว 2-4 มิลลิเมตร ยาว 15-18 มิลลิเมตร มีสีน้ำตาลผลเมื่อแห้งนะครับก็จะแตกนะครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับ ก็เป็นพืชล้มลุกในตระกูลเดียวกันกับพืชต้อยติ่ง นะครับ ลำต้นสูงประมาณ 30-70 เซนติเมตร เมื่อปลูกในที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ แสงแดดไม่มากนักนะครับ หรือในที่ร่มลำไรนะครับ อาจจะสูงถึง1 เมตรนะครับ ก็ลำต้นก็เป็นสี่เหลี่ยมตั้งตรงแตกกิ่งออกทางด้านข้างนะครับ ผลหรือฝักนะครับ ก็ รูปขอบขนานค่อนข้าง แบนปลายนะครับ แล้วก็โคนแหลมนะครับ เมื่อฝักแก่จะแตกนะครับ ซีกนะครับ แล้วก็มีเมล็ดประมาณ 8-14 เมล็ดต่อฝัก เมล็ดรูปร่างคล้ายสี่เหลี่ยม มีลักษณะแบนสีน้ำตาลแดงนะครับ ดอกออกดอกเป็นช่อ ดอกสมบูรณ์เพศ ดอกมีสีขาวปน มีแต้มเป็นสีม่วงนะครับ ถิ่นกำเนิดของฟ้าทะลายโจรนะครับ ก็อยู่ในถิ่นกำเนิดของทางตอนใต้ของประเทศอินเดียศรีลังกานะครับ สภาพพื้นที่ปลูกนะครับ พื้นที่ปลูกก็เป็นพื้นที่ราบเป็นที่ดอนนะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่มีน้ำขังมีความสม่ำเสมอนะครับมีการระบายน้ำดีนะครับ อยู่ใกล้แหล่งรับซื้อ การคมนาคมสะดวกนะครับ พื้นที่ปลูกต้องไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนของผลผลิตนะครับ ลักษณะดินนะครับ ลักษณะดินที่ปลูกก็เป็นดินร่วนหรือดินร่วนปนทรายนะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ดินควรมีการระบายน้ำดีถ่ายเทอากาศดีนะครับและมีความเป็นกรดเป็นด่างระหว่าง 6.6 ถึง 6.8 นะครับ การเตรียมดินนะครับการเตรียมดินก็จะไถประมาณ2ครั้งนะครับ ไถครั้งแรกนะครับก็เป็นการเปิดหน้าดินเพื่อให้ร่วนซุย และกำจัดวัชพืชจากนั้นควรจะตากดินไว้ประมาณ 7-14 วัน เพื่อกำจัดศัตรูพืช จำพวกทำลายไข่แมลงนะครับหรือเชื้อโรคในดิน และยังช่วยให้ดินร่วนซุย เพื่อสะดวกในการปลูกฟ้าทะลายโจร การไถครั้งที่2นะครับ ก็เป็นการไถกลับหน้าดินทำให้ดินร่วนซุยละเอียดมากขึ้น เพื่อปรับระดับดินให้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ควรมีการเก็บตอไม้พวกเศษวัชพืชออกจากแปลงด้วยนะครับถ้าหากพบว่าดินมีความเป็นกรด ต่ำกว่า กรดด่างต่ำกว่า 6.0 ก็ให้ใช้ปูนขาวนะครับอัตรา 1 ถึง 200 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพแปลงปลูกนะครับก็เป็นที่ดอนนะครับเป็นดินร่วน ปนทรายนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เกษตรกรหรือว่าผู้ปลูก ฟ้าทะลายโจรในช่วงฤดูฝนนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพดินลูกรังนะครับ ที่เกษตรกรปลูกนะครับ พื้นที่ปลูกไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมก่อให้เกิดการปนเปื้อนวัตถุ หรือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อผลผลิตนะครับ สภาพภูมิอากาศนะครับ ฟ้าทะลายโจรสามารถเจริญเติบโตได้ดีในอากาศร้อนหรือร้อนชื้นนะครับเจริญเติบโตได้ ทั้งสภาพที่ร่มและกลางแจ้ง ถ้าปลูกกลางแจ้งลำต้นจะเตี้ยใบหนา ถ้าปลูกในที่ร่มลำต้นจะสูงใบใหญ่ แต่บางนะครับ พื้นที่ปลูกควรโล่งแจ้ง และมีแสงลำไร แหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำที่ใช้ในการปลูก ต้องไม่มีสารพิษปนเปื้อน ไม่ไหล ผ่านแหล่งที่มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคนะครับ และต้องมีความเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของฟ้าทะลายโจร ในฤดูแล้งถ้าหากเราปลูกในฤดูแล้งนะครับ ฤดูกาลที่เหมาะสมนะครับ ฟ้าทะลายโจรสามารถปลูกได้ทุกฤดูกาล แต่ฤดูกาลที่เหมาะสมก็คือต้นฤดูฝนก็ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับช่วงต้นฝนนะครับ พันธุ์ที่ใช้ปลูกนะครับ เป็นพันธุ์พิษณุโลก 5-4 หรือพันธุ์พิจิตร 4-4 หรืออาจจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับเกษตรกรบางพื้นที่อาจจะหาพันธุ์ไม่ได้ก็จะใช้พันธุ์พื้นเมืองก็ได้นะครับ การเตรียมแปลงปลูกนะครับอันนี้ก็ หลังจากที่ไถพรวนหรือยกร่องก็จะทำการยกร่องปลูกนะครับสูงประมาณ 15-20 เซนติเมตรกว้างประมาณ 1-2 เมตร แล้วก็ให้มีช่องระหว่างแปลงนะครับ ประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ การเตรียมพันธุ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ก็เนื่องจากว่าเมล็ด มีเปลือกแข็งนะครับ ก็จะควรแช่น้ำประมาณ 6-12 ชั่วโมง หรือ แช่ในน้ำร้อนนะครับ 80 องศาซีนะครับ นาน 5-7 นาที หรืออบเมล็ดที่มีอุณหภูมิ 45 องศาซีนาน 4 ชั่วโมงนะครับ การปลูกนะครับถ้าปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ก็จะใช้ ถ้าปลูกแบบหว่านนะครับ การใช้ปลูกด้วยเมล็ดโดยปลูกแบบหว่าน ก็จะใช้อัตราเมล็ดที่ 1.5 ถึง 2 กิโลกรัมต่อไร่ หรือ ปลูกแบบโรยเป็น เมล็ดเป็นแถว ก็จะทำการขุดร่องตื้นๆเป็นแถวยาว โดยโรยเมล็ด แล้วเกลี่ยกบ เกลี่ยดินกบนะครับ ระยะระหว่างแถว 4 เซนติเมตรวิธีนี้ก็จะใช้เมล็ดอยู่ 50 ถึง 100 เมล็ด ต่อ 1 เม็ดนะครับ หรือว่า ปลูกแบบหยอดเป็นหลุมนะครับ ก็จะเตรียมหลุมลึกประมาณ 2-5 เซนติเมตรนะครับระยะปลูก 20 คูณ 40 เซนติเมตร หยอดเมล็ดหลุมละ 5-10 เมล็ด วิธีนี้ก็เหมาะในพื้นที่ไม่มีปัญหาเรื่องวัชพืชนะครับ อันที่สองนะครับก็จะปลูกด้วยวิธีใช้ต้นกล้านะครับนี่ก็จะมีการเพาะชำถุงพลาสติกนะครับโดยใช้วัสดุเพาะพวกแกลบดำทรายและดินในอัตรา2:1:1นะครับ เมื่อแตกใบจริง 3-4 ใบก็นำไปปลูกได้นะครับ หรือปลูกโดยการ ปักชำ กิ่งนะครับ ก็คัดเลือกกิ่งที่มีความยาวประมาณ 10 เซนติเมตร เด็ดใบเพื่อลดการ คายน้ำแช่ในน้ำยาเร่งรากนะครับ 10 นาทีโดยผึ่งให้แห้งก่อนปักชำ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มกลางแสง 1 สัปดาห์นะครับ เพื่อแตกใบจริงและรากงอกนำไปปลูกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ต้นกล้านะครับ ก็ที่มีแตกใบจริง มาปลูกนะครับอายุประมาณ 30 วัน อันนี้การเตรียมหลุมในการย้ายต้นกล้านะครับ ก็จะมีการขุดหลุมประมาณ 15 เซนติเมตร ลึกประมาณ 8-12 เซนติเมตรปลูกเป็นแถวคู่ปลูกเป็นแถวระยะปลูก 20-30 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับ ให้ ก็จะให้น้ำหนักสดอยู่ประมาณ 3 ตัน 3,070 กิโลกรัมต่อไร่นะครับแล้วก็ ให้น้ำหนักแห้งอยู่ที่ประมาณ 776.6 กิโลกรัมต่อไร่อันนี้เป็นการทดสอบนะครับก็ การใช้ระยะปลูกที่ 30 คูณ 60 นะครับ ให้ปริมาณสารเอนโดกับปลายสูงสุด 0.98 กรัมต่อน้ำหนักแห้ง100 กรัมนะครับ ก็มีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์รองก้นหลุมประมาณ 125 กรัมต่อหลุมโดยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ การย้ายต้นกล้าปลูกนะครับเมื่อต้นกล้าอายุได้30 วัน ก็ย้าย ลงปลูกนะครับก่อนย้ายลงปลูกนะครับแล้วก็ ก่อนย้ายลงปลูกควรรดน้ำในแปลงให้ชุ่มจากนั้นค่อยใช้ช้อนหรือเสียมขุดแทรกต้นกล้า ปลูกในหลุมที่เตรียมไว้1ต้นต่อ1หลุมหลังปลูกรดน้ำทันทีนะครับ อันนี้เป็นการวิธีการหยอด เมล็ดนะครับ หลังจากปลูกเสร็จก็มีการให้น้ำทันทีนะครับว่ามีการใช้ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับปุ๋ยก็ประมาณ 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ หลังจากหยอดไปแล้วก็จะเอามากลบหน้าแปลงพร้อมกับคลุมฟางเพื่อรักษาความชื้นในแปลงนะครับ การปลูกซ่อมหลังจากที่ปลูกไปแล้วนะครับ หลังปลูกไปประมาณ 7-15 วันก็ทำการปลูกซ่อมอันนี้ในกรณีที่ย้ายต้นกล้าปลูกนะครับ หรือถอนแยกในกรณีแบบหว่าน เมล็ด หลังปลูกแล้ว20 วันนะครับ การคุมแปลงนะครับในกรณีปลูกในพื้นที่โล่งแจ้งควรคลุมด้วยวัสดุเพาะเช่นฟางข้าวนะครับเพื่อรักษาความชื้นนะครับ การให้น้ำนะครับฟ้าทะลายโจรเป็นพืชชอบน้ำนะครับแต่ไม่ชอบน้ำขัง นะครับควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอและเพียงพอตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยว หลัง จากปลูกทุกครั้งต้องให้น้ำทันทีนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ต้นกล้าไม่เฉาและตายง่าย ในระยะเดือนแรกหลังปลูกถ้าแดดจัดก็ให้น้ำ2 ครั้งเช้าเย็น ถ้าแดดไม่จัดก็ให้น้ำวันละครั้งนะครับ หลังจากปลูก ได้2 เดือนไปแล้วก็ให้น้ำวันเว้นวันตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าหากว่าพืชฟ้าทะลายโจรขาดน้ำนะครับเป็นระยะเวลานานๆนะครับ หรือหลายวันก็จะทำให้เหี่ยวเฉาแค่แกนออกดอกเร็ว ไม่สามารถดึงธาตุอาหารที่จำเป็นบางชนิดได้ทำให้เกิดโรคใบสีม่วงนะครับ การดูแลรักษาการให้น้ำก็ให้น้ำแต่ละหลุมก่อนปลูก1วันหลังย้ายปลูกลงแปลง15วันแรก ให้น้ำเช้าบ่ายนะครับ หลังจากต้นกล้าตั้งตัวและ น้ำช่วงเช้าจนกระทั่งเก็บเกี่ยวปริมาณน้ำให้สังเกต ดิน นะครับ ว่ามี ยังเปียกชื้นอยู่หรือไม่นะครับถ้ายังชื้นอยู่ก็ยังไม่จำเป็นต้องให้นะครับ การกำจัดวัชพืชนะครับก็หมั่นกำจัดวัชพืชนะครับโดยใช้แรงงานคนนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับโดยเฉพาะช่วงแรกของการย้ายปลูก เมื่อต้นกล้าฟ้าทะลายโจรเจริญเติบโตจนชิดกันปัญหาวัชพืชก็จะค่อยๆหมดไป การกำจัดวัชพืชนะครับถ้าหลังจากที่เราหยอดเมล็ดแล้วนะครับ21วัน ครั้งต่อไปก็ห่างกันประมาณ20วัน ก็ กำจัดวัชพืชประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็น แปลงภาพแปลงของฟ้าทะลายโจรที่ เจริญเติบโตดีนะครับมีการให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็อายุฟ้าทะลายโจรก็ประมาณ70 วันก็ใกล้พอจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ การป้องกันกำจัดโรคและแมลงนะครับ การปลูกฟ้าทะลายโจรยังไม่พบว่ามีโรคและแมลง ชนิดใดทำความเสียหายรุนแรง เพียงแต่ทำความเสียหายบ้างเล็กน้อยเท่านั้นหากมีวิธีการป้องกันและกำจัด ในเบื้องต้นก็คือถอน ต้นและ นำไปทำลายในนอกแปลงนะครับ การเก็บเกี่ยวนะครับ การเก็บเกี่ยวฟ้าทะลายโจรนะครับก็จะอยู่ในระยะที่ออกดอกประมาณ 25-50% ของทั้งแปลงนะครับโดยการสังเกตจากการ ออกดอกทั้งแปลงนะครับ มันอยู่ในระยะประมาณ 25-50% ก็สามารถเก็บเกี่ยว ซึ่งเป็นช่วงที่มีสารสำคัญที่เราต้องการนะครับ สูงในช่วงนี้นะครับ ซึ่งจะมีอายุหลังปลูกประมาณ 80 วันนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเช้าโดยใช้กรรไกร ตัดส่วนเหนือดิน ห่างจากดินโคนต้นประมาณ 4 ข้อหรือประมาณ 10 เซนติเมตร นะครับที่นำผลผลิตไปไว้ที่ร่มส่วน ต้นตอก็ทำการดูแลรักษาเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ไปปลูกในฤดูกาลต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเก็บเกี่ยวประมาณ2ครั้งนะครับ ต่อการปลูก1ครั้งนะครับ ส่วนครั้งหลังจากเก็บเกี่ยวครั้งที่2ครั้งที่3ก็จะดูแลต้นตอไว้แล้วก็เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ อันนี้คือวิธีการเก็บเกี่ยวโดยใช้แรงงานคนก็จะใช้เคียว หรือกรรไกรเก็บผลผลิตใส่ตะกร้า หรือกระมังพลาสติกนะครับ จากนั้นก็นำฟ้าทะลายโจรนะครับ มาล้างในน้ำที่สะอาดนะครับผึ่งลมให้สะเด็ดน้ำ นำมาตัดหรือหั่นให้มีความยาว 3-5 เซนติเมตรแล้วนำมา ตากนะครับ โดยตากให้แห้งนะครับ หรือเข้าตู้อบ อุณหภูมิ 55 องศาเซลเซียสนาน 48 ชั่วโมงเป็นฟ้าทะลายโจรแห้ง ให้มีความชื้น ไม่เกิน 11% เก็บใส่ถุงพลาสติก ผนึกให้แห้งผนึกให้แน่นนะครับ เก็บไว้ในที่สะอาด นะครับ ก็คือหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวมาแล้วนะครับ ก็นำฟ้าทะลายโจรมาล้างในน้ำสะอาด 2-3 น้ำนะครับ พอล้างสะอาดนะครับ ก็นำมาหั่น นะครับ แล้วก็นำไปตากใน สถานที่ที่เราทำไว้สำหรับตากนะครับ อันนี้ก็ใช้โดยการใช้ ตาข่ายสีฟ้านะครับมาทำเป็นที่ตาก โดยต้องมีแดดอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็จะตากอยู่ประมาณ3วันนะครับ หลังจาก3วันนะครับ ก็จะตากให้ฟ้าทะลายโจร ยังมี สีเขียวอยู่นะครับ อย่าให้ค้ำเพราะว่าถ้าค้ำแล้ว พวกสาร สำคัญต่างๆ ก็จะลดลงนะครับ ก็นำมาบรรจุใส่ถุงถุงละ1 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เก็บรักษาไว้ในอาคารที่สะอาดนะครับ รอพ่อค้ามาซื้อนะครับ การพักผลผลิตส่วนใหญ่ก็เกษตรกรก็พักในโรงสะอาด แล้วก็จะรอพ่อค้ามาซื้อนะครับ ก็ ราคาก็อยู่ช่วงนั้น 150 ถึง 200 แต่ช่วงนี้ ราคาขยับขึ้นไปประมาณเกือบ10 เท่านะครับ ก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ อันนี้ผู้ปฏิบัติงานนะครับก็ ต้องมีสุขภาพ แข็งแรงนะครับ เพื่อไม่เกิดการปนเปื้อนไปสู่ผลผลิตนะครับ สู่ฟ้าทะลายโจรนะครับ สารสำคัญในฟ้าทะลายโจรนะครับ ส่วนที่เป็นยาก็คือส่วนที่อยู่เหนือดินนะครับ ก็ประกอบด้วยสารสำคัญประเภทเลคโตนนะครับ ที่มีฤทธิ์ลดไข้ ฤทธิ์ต้านอักเสบหลายชนิด ก็มีอยู่สารเลคโตนก็จะมีอยู่ 3-4 ตัวนะครับพวก andrographolide neoandrographolide deoxyandrographolide แล้วก็ deoxy dihydroandrographolide 4 ตัว แต่สารที่มีความแรงของสารก็คือสาร andrographolide นะครับตัวแรกนะครับ ขนาดยาที่ใช้ในการรักษานะครับโควิด-19 นะครับ ซึ่ง เป็นการโดยการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสในเซลล์นะครับไม่ใช่ เป็นการ รักษานะครับแต่ว่าเป็นการไปยับยั้งจำนวนไวรัสที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยใช้ฟ้าทะลายโจร ที่ระบุปริมาณแอนโดกราฟไลน์นะครับ เท่านั้น นะครับก็คือใน4ตัวนั้นก็แอนโดกราฟไลน์จะมี ความแรงของยาในการยับยั้งพวกสารไวรัสต่างๆนะครับ โดยจะใช้ แอนโดกราฟไลน์180 มิลลิกรัมต่อวัน แบ่งให้วัน ละ3ครั้งก่อนอาหารนาน5วันนะครับห้ามกินเกิน5วันนะครับ ถ้าถึง5วันแล้วก็ให้หยุดพักซะก่อนนะครับ ค่อยมาเริ่มกินใหม่นะครับก็ ฟ้าทะลายโจรก็ใช้ได้ทั้งยาที่เป็นสารสกัดฟ้าทะลายโจรหรือยาผงบดฟ้าทะลายโจร แต่ต้องให้ได้ปริมาณที่ได้รับใกล้เคียงคือใกล้เคียงกันก็คือ180 มิลลิกรัม ต่อวันนะครับ อันนี้ก็สารแอนโดกราฟไลน์นะครับ ตามที่กำหนดนะครับ ผู้รักษาผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยก็มีรายงานผลข้างเคียง เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีประโยชน์ในการรักษาผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ หรือมีอาการเล็กน้อยนะครับคือยังไม่มีการอักเสบ โดยระงับไม่ให้ โรครุนแรงขึ้นนะครับฟ้าทะลายโจรมีกลไกที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโควิด -19 ก็คือ1ช่วยในการยับยั้งการเพิ่มจำนวนไวรัสนะครับ ไม่มีฤทธิ์ป้องกันการเข้าเซลล์ หรือ กำจัดไวรัสนะครับแค่ไปยับยั้งไม่ให้เพิ่มจำนวนนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะออกฤทธิ์ป้องกันไม่ให้เข้าเซลล์ หรือจำกัดไวรัสนะครับ ลดอาการอักเสบ ซึ่งมีผลในการลดไข้ลดอาการหวัด ไอเจ็บคอและปรับ ภูมิคุ้มกันนะครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับก็ ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับมันก็จะมีอยู่ สองอย่างนะครับคือ แบบเป็นผงหรือการบดนะครับแล้วก็จากสารสกัดฟ้าทะลายโจรก็จะอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะครับรูปแบบของยาเม็ดนะครับ ซึ่งขนาดก็จะอยู่ ส่วนของฟ้าทะลายโจรที่เป็นผงก็อยู่ที่ขนาด 350-400 มิลลิกรัมต่อแคปซูลหรือเม็ดนะครับก็รับประทานครั้งละ4แคปซูล ครับวันละ4ครั้งหลังอาหารหรือก่อนนอน ก็จะได้ปริมาณผงปริมาณ ยาประมาณ 6,000 มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนในรูปของสารสกัดนะครับก็จะมีขนาด 9-10 มิลลิกรัมรับประทานครั้งละ2แคปซูล หรือเม็ดนะครับ ขนาด 20 มิลลิกรัมรับประทาน ครั้งละ1แคปซูล นะวันละ3ครั้งหลังอาหารนะครับก็จะได้ปริมาณของ ปริมาณ 60 มิลลิกรัม ขนาด ใช้ของแคปซูลฟ้าทะลายโจรทั้ง2รูปแบบ ก็จะให้แอนโดกราฟโฟไลด์ปริมาณ 60 มิลลิกรัมต่อวันเหมือนกันนะครับ คำเตือนนะครับ ไม่ควรใช้ในผู้ที่มี อาการแพ้ฟ้าทะลายโจร 2 ไม่ควรใช้ในหญิงมีครรภ์หรือหญิงให้นมบุตร นะครับ 3 ก็คือควรระวังการใช้ยาตัวนี้ร่วมกับยา วาฟารินแอสไพรินยาพวกยาแก้ปวดนะครับหรือยาลดความดันโลหิตนะครับ การควบคุม คุณภาพนะครับมาตรฐานสารสำคัญของฟ้าทะลายโจร คือมีสารเล็กตนรวมไม่น้อยกว่า 6 กรัมต่อน้ำหนักแห้ง100 กรัมหรือปริมาณแอนโดกราฟโฟไลด์ ไม่น้อยกว่า 1 กรัม ต่อน้ำหนักแห้ง100 กรัมนะครับก็ฟ้าทะลายโจรนะครับก็ การขายนะครับการขายฟ้าทะลายโจรก็ส่วนใหญ่ เกษตรกรก็ จะขายส่งนะครับ ขายส่งให้โรงงานไปแปรรูปนะครับก็ ตอนนี้ ก็เป็นการขายส่งให้กับพ่อค้านะครับ ก็ขอจบ การนำเสนอการปลูกฟ้าทะลายโจร ไว้เพียงเท่านี้ก็ขอสวัสดีครับ